โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่เคยของเขา
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถหลายรถติดแท้หน้าตลาดนินจาจ้ะนู่นไฟสวยพุ่นนะ นู่นไฟสวยก็มีเด้อ อาดอุตส่าห์ออกมาจากข้างในเนาะ อุตส่าห์ออกจากข้างในคิดว่าข้างในมันติดนู่นหูนู่นมีของขาย ข้างในว่าติดแล้วออกมาข้างนอกก็ติดคือกันอีกโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตรงตลาดอะเราไปได้เนาะเนาะลูกเนาะ
อือฮึ
เราผ่าไปตรงไอ้เนี่ยตรงทางในตลาดได้ แต่เราไม่คิดว่าออกมาข้างนอกก็โอ้ย เพราะว่ามีงานตรงนี้ไงปกติตรงนี้จะเป็นที่จอดรถแบบลานกว้างมากแล้วทีนี้ตรงนี้เป็น จัดงานแล้วก็เลย เนี่ย โอ้โห งานอะไรวะน่ะหนูอ่านให้แม่เนาะอ่านดิ
สยาม
โอ้โหหันไปดูนู่นนู่นโอ้โหคน
อะไรอ่ะ
ใส่ยา
อืม
โอ้โหไฟแสงสีปาด นู่น
คนเยอะมาก
โอ้โห ทำไมพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โหคนเขามาทำอะไรนั่นพี่น้องเต็ม เต็มอึ้งตึ้งเลย
ส่วนใหญ่ที่นี่จะมีแต่ของเล่นแล้วก็มีข
ของกินก็มีนะน่ะมีโต๊ะนั่งกิน
องกินก็ขายแล้วก็มี
น่าจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นงานวัดอย่างนี้ไหมเนาะ
ใช่ใช่ มีไอ้นี่ด้วยไง้
โอ ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ นู่นค่ะชิงช้าสวรรค์
มีชิงช้าสวรรค์ โอ้โห
ใครจะมาก็มาได้นะคะแต่ต้องมาไวๆนะคะ
ข้างในก็ว่าติดนะติด <laughs> เผื่อเวลาเยอะหน่อย
ประมาณบ่าย 3:30ควรมาจองที่ได้แล้วค่ะ เราควรมาจริงๆเราควรมาตั้งแต่บ่าย
ประมาณ
3 4 โมง
เราควรมาตั้งแต่บ่าย 3แล้วเรา เอา
ไอ นู่นค่ะ ชิงช้าสวรรค์
ถ้าเรามาตั้งแต่บ่าย 3ก็ไม่มีของขายอีกแล้วก็ไม่แน่เหมือนกัน เอาไออีก
ไอ
I love you โอ้โหคุณนะรถมาจากขวาซ้ายก็จอดเนาะจะซ้ายนี่จอดนิ่ง
ขวาก็มาอีก
ข้างหลังตอนที่เรามายังไม่ค่อยมีรถเลยหนูตอนนี้เต็มเลย
ใช่ เนี่ยติดจากเราหลายเยอะมากเลยหลายเลย
โอ้โห ตอนนั้น
มันจะติดแค่ตรงนี้แหละทางเข้านี่แหละ
ไม่มี ทางนี้ตรงนี้ทางเนี้ยเขาไม่ให้เข้าแล้วนะทางเนี้ยไม่มีแล้วนะ
นั่นแหละ
ติดยาวยันตรงนู้นเลยสะพานหน้ามศรีปทุมนู้นเลย
ใช่ก็ต้องตรงทางเข้าตรงนั้นอะ
โอ้ดีนะหนูว่าเผื่อเวลาแม่ก็บอกหนูว่าเผื่อเวลาไว้นะลูก
บอกแล้ว
ต้องเผื่อเวลาไว้นะ
ไปพี่แพรวเดินกัน ไปพวกเรานี่แหละเดินพี่แพรวสองคน
เราไม่ได้เข้าจอดไงเขาจะยอมให้เราหรือเปล่าเราจะตีออกไปเลยเราไม่ได้เข้าในตลาดนินจา
อืมแทรกอีกเอา
เราไม่ได้เข้าไงแต่เราจะตรงไปนู่น
โอ้ต้นไม้เต็มเลย
ทำไมแม่ไม่ไปอีกฝั่ง
ไปไม่ได้ลูกจะออกไปยังไงนู่นหูยข้างในว่านี่นู่น
โอ้
รถ ขนาด
รถโคตรเยอะเลย
พี่น้องเอ๋ยรถ
จะเอาคลิปสั้นหรือคลิปยาว
เราจะออกเลนนอกเลยไหมเนี่ย เลนนอกเลย ก็โอ้โหข้างหน้าก็ยังไปไม่ได้ถ้าเลนนอกเราไปได้เลยเราไม่ได้เข้าจอดเนี่ยเราเปลี่ยนเลนออกไปเส้นนี้เลย
อือฮึเปลี่ยนเลนเบี่ยงเลนเนาะ
รอก่อนข้างหลังเขาก็ไม่ยอมให้เรา อุ้ยพี่น้องเลย นี่คันนี้โอ้คันนี้น้ำใจงามมาก นี่คันนี้โอ้โห
โอ
ชิงช้าส้วรรค์
นู่นค่ะชิงช้าสวรรค์
งานพี่แพรวถ่ายไปนู่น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 เห็นไหมนู่นงานนู่น
ไวกิ้งดูไวกิ้งพี่แพ้
งาน
โอ้
ถ่ายมาตรงนี้งานโอ้โห
โห
เมื่อแต่ถ่ายว่ากดถ่ายไม่น้อยเนาะอู้เป็นงานอะไรอ่ะ
โอ้
อู้ อาด
โห
เรียงเป็นเหมือนสวนสนุกเลย
ใช่มันเหมือน
ใช่ไหม
เขารวมสวนสนุกเลยเนี่ย
เหรอ
เพราะว่าเขา ฉลอง
เหรอลูก
อันนี้ครบ7
เหรอ
ปี
จำได้ตอนนั้นตอนเปิดงานตอนนั้นเนี่ยเขาพี่ก้องห้วยไร่มาด้วยนะตอนนั้นน่ะ
ใช่
นักร้องมาเยอะแยะมากมาย ตอนเปิดตลาดอ่ะ
อุ
โอ้ย้รถไปเนี่ย
ย
โอ้ย มือกล้อง มือตากล้องไอตากล้อง เวลาหนูไอหนูก็ กดหยุดหน่อยก็ได้
หอพักนี่อันนี้นี่
นู่นนู่นข้างหน้านู่นถ่ายข้างหน้านู่นรถโอ
โอ้รถติด้
เนี่ยแหละ เราจะไปออกทางไหนได้ หนูจะจอดตรงไหน
นั่นหน้าตรงที่เขามีเซเว่น
ทางออกเท่านั้นแต่มีคนเข้า
แต่เราไม่ได้นี่ไงก็ขับไปเอา แต่เราน่ะจะออกข้างหน้าโน่นแล้วเราไม่ได้จอด รู้แล้วไม่ได้ออกไปหรอก
อืมติดถึงตรงนี้
ใช่แล้วตรงนี้เป็นทางเข้าเนาะนี่ แต่เราจะไม่ได้จอด
โอ้โห ตรงนี้ไปคือโล่งเลย
นี่ จะเข้าเซเว่นโอเคค่ะ
แม่จอดนี่นะ แล้วหนูออกมาเจอแม่ตรงนี้นะ
โอเคค่ะ
ไปด้วย
มันจะไปซื้อไข่เต่าด้วย
ไปก็ไป ไปลงไปดูน้องด้วยน้องไปด้วยน่ะ
ไปด้วย
พี่น้องเอ้ยมาจอดหมองนี่มาถ่าลูกสาวอีกแล้ว ฝ่ารถติดตรงนู้นมาพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งในกระจกหลังพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ เอา รถต่อแถวเขาตรงนั้นเป็นตลาดนินจาเด้จ้ะ ปุ่นนะพี่น้องเอ้ย รถปูด ขับจากตรงนั้นมาแหละพี่น้องขับจากตรงนั้นมาแล้วก็มาจอดตรง หน้า ม.ศรีปทุมจ้ะ ก็มาจอดตรงหน้าม.ศรีปทุม ซื้อ ลูกสาวหรอกจ้ะลูกสาวไปซื้ออันนั้น ซื้อขนมอีกสันนะ คนนั้นรถพี่น้องเอ้ย ถ้าจะมาต้องเผื่อเวลาในเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้ามาตลาดนินจาในมื้อนี้เนาะ วันอาทิตย์ เผื่อเวลานะจ๊ะ ถ้าไม่เผื่อเวลาเราจะไม่มีเวลาเดินแล้วก็เฉพาะหาที่จอดรถก็ไม่มีแล้วนั่นนะ เอา ไปสิให้พี่น้องเบิ่งรถข้างหลังรถตู้มาจอดล่ะ รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย ตรงนี้อยู่หน้าม.ศรีปทุมจ้ะ อยู่หน้าม.ศรีปทุม มหาวิทยาลัยศรีปทุม จังหวัดชลบุรีจ้ะ อยู่ ตลาดนินจาอมตะชลบุรีอยู่หน้าม.ศรีปทุมชลบุรีนะคะ นะรถ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยามแลงท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ย ตกแรงๆมาอากาศปลอดโปร่งแนวนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ค่อนข้างที่จะดีใจแน่เนาะ เพราะว่าบ่มีฝนเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศเย็นดีสบายดีอยู่เด้นี่บ่มีฝน นี่ก็อยู่ ตลาดศรีพะโลเนาะ เนี่ยตลาดศรีพะโลจ้ะบ่มีหม่องจอดรถอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องจอดรถนี่ข้างในนี่เป็นตลาดก็บ่ได้ลงไปดอกนะ หม่องนี้เป็นตลาดนะจ้ะ นี่อยู่หม่องนี้เป็นตลาดศรีพะโล มีแต่ลูกไปจ้ะมีแต่ลูกไปแต่ว่าบ่ได้ออกไปข้ามถนนดอกมีแต่หม่องนี้ บ่ได้ข้ามถนนก็เลยให้เพิ่นไปเพิ่นอยากไปซื้อขนมเพิ่นนะ ก็เลยให้ไปซื้อ สองเอ้ยน้องอะไรให้เนี่ยเดินเดินแอบๆเข้าไปในนี่ มุดรถ พี่น้องในกระจก ได้บอกลูกว่าเผื่อเวลาในเด้อลูกเอ้ยแต่เจ้าสิย่างน่ะ แต่ก็ดีแล้วเพราะว่าอัน ฝ่ารถติดออกมาเลย ฝ่ารถติดออกมา แต่ก็ยังชั่วแน่เนาะ พอโฆษณาโอ้ยรถติดกังวลอีกเนาะเวลาก็สิเบิด <laughs> เวลาก็บ่มีหลายจังซี่นะบ่คิดว่าก็คิดในใจแล้วว่ามื้อนี้น่ะจังได๋รถก็ติดอยู่แล้วเพราะว่าอาทิตย์แล้วนะรถก็ติดติดพี่น้อง มาอาทิตย์นี้อีกแฮ่งมีงานจัดงานใหญ่โตอีกเนาะ ฉลองกัน ตลาดนินจาเพิ่นครบ7ปีเนาะ ตลาดนินจาครบ7ปีฉลองครบ7ปีเนาะตอนเปิดตัวก็ยิ่งใหญ่ ตอนครบรอบ7ปีก็ยิ่งใหญ่นะคะ ถ้า เนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นกะ ถ้าได้มาแถวชลบุรีเนาะจ้ะก็ผ่านมาเที่ยวมาดิ่นงานใดเด้อเพราะว่างานมีฮอดมื้อใดนั่นบ่แน่ใจเนาะจ้ะแต่ว่าในมื้อนี้ยังมีอยู่อาทิตย์หน้าก็น่าจะยังมีอยู่ลูกสาวอ่านเบิ่งว่าเพิ่นว่าอาทิตย์หน้ายังมีอยู่แม่เพิ่นว่าจังซี่เนาะ อาทิตย์หน้าก็จะประมาณวันที่10 12 13เนาะ12 13 14ประมาณนี้ไม่เกินนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปแวะไปแวะมาอยู่แถวชลบุรีก็มาเที่ยวได้เด้อจ้ะ เผื่อ FC เนาะเผื่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนะอยู่ใกล้ๆแถว ชลบุรีเนาะ จัดงานใหญ่แต่ว่าโอ้เดี๋ยว ไว้ลูกปิดเทอมเต็มตัวมีเวลาเดินเต็มตัวเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นน่ะรถบ้านเมืองเพิ่นเนาะเดี๋ยวลูกสาวปิดเทอมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูแบบ หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ารับชมเด้อถ้าว่าบ่มีหยังผิดพลาดนะจ๊ะเนาะถ้ารับชมถ้าเบิ่งนำไปนำกันเด้อจ้ะ ก็สิพยายามถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะรถยามแลงพี่น้องเอ้ยโพดโพเนาะรถป๊าดพุ่นน่ะ รถ สุดยอดก็ รถหลาย นะ อุ้ย อุ้ยรถยามแลงเนาะ อันนี้ก็จอดท่าลูกสาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจอดท่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปซื้อของเพิ่นไปซื้อน้ำอัดลมแหน่ไปซื้อขนมแหน่ซั่นน่ะเนาะ เข้าไปไว้กินเพิ่นว่าซี้นะนี่ก็ซื้อมาซื้อยำซื้อหยังกินมื้อนี้กินแลงนี้หั้นนะแต่ว่ามื้อเอาไว้กิน อันนี้ก็มื้อนี้ก็ไปซื้อกินมื้อนี้คือกันนั่นแหละแต่ว่า อันน่ะเพิ่นนั่นบอกว่า ย้านบ่พอกินเพิ่นซื้อมาก็หลายอย่างแล้วล่ะจักมันหยังพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นซื้อมาอิหยังมียำแหน่มีซูชิ มีอิหยังอีกอะเพิ่นซื้อมา มียำ มีแชมพู ก็มีอะไรอีกพุ่นน่ะหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย มียำแหน่นี่นะยำเพิ่น ก็มีซูชิ ซูชิก็ไปวางจั่งใดจั่งว่าหน้าอันนั้นซูชิกองกันเอเละอยู่ซั่นลูกก็ได้ จักถือจั่งใดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกสาวกำลังเห็น พี่น้องเบิ่งลูกสาวข่อยวางไว้จั่งใดนี่นะซูชิมันสิเป็นอิหยังมันก็บ่มีหน้าเท่านั้นน่ะมันก็เละเบิดล่ะนี่ กองกันเอะเละอยู่ลูกเอ๋ยลูกสาวแม่ โอ้ยเนาะ เอา มันสิเป็นตาแซ่บอยู่บัดทีนี้เอา โอ้ย โอ้ยเนาะ ซื้อของมาก็ เอ้ยบ่จักหิ้วจักถือเนาะพี่น้องเอ้ยสิได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ซื้อซูชิมาก็สิบ่ได้กินดีดอกเนาะ จากหน้าสวยๆงามๆก็เป็นเละเบิดล่ะโอ้ยเนาะหิ้วของถือของจั่งใดลูกก็ได้ เบิ่งแหน่บ่ได้กินน่ะคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ลูกสาวซื้อของเนาะ ตามภาษาสิได้กินอยู่บ่นี่ เบิ่งหน้าซูชิลูกข้อยติดะเบิ่งหน้าซูชิลูกสาวข้อยแหน่พี่น้องเอ้ยแต่รู้ตน คือสิบ่ได้กินดีดอกหว่าเนาะ โอ้ยเนาะ เบิ่ง โอ้ยจะขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สิมาเบิ่งขยับอันนั้นหน้าซูชิให้เพิ่นก่อน ตะลุตนลูกสาวข้อย ขอบคุณทุกท่านหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ